ป้ายท่าเรือนาเกลืออำเภอกันตังจังหวัดตรังอยู่ในสภาพรกร้างและท่าเรือที่เคยถูกตั้งความหวังจะกลายมาเป็นท่าเรือน้ำลึกที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดตรังด้วยมูลค่าการก่อสร้างกว่า สี่ร้อย ล้านบาทวันนี้มีเพียงเรือที่เข้ามาขนส่งปูนและบุหรี่ไม่กี่เที่ยวต่อเดือนมีรายได้ไม่กี่แสนบาทสวนทางกับภาระที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังในฐานะผู้ดูแลต้องใช้ในการบำรุงรักษาปีละ สามถึงสี่ ล้านบาท ท่าเรือแห่งนี้ถูกก่อสร้างแล้วเสร็จแต่ความตื้นเขินของท่าเรือจนไม่สามารถนำเรือขนาดใหญ่เข้าเทียบท่าความไม่ชำนาญของผู้ดูแลของอบจ.ที่เข้ามาบริหารจัดการท่าเรือรวมถึงทำเลของท่าเรือแห่งนี้ที่อยู่ไกลจากชุมชนเมื่อเทียบกับท่าเรือของเอกชนที่มีอีกสามแห่งทำให้ท่าเรือนาเกลือค่อยๆถูกทิ้ง ท่าเรือคลองสนตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาที่ใช้งบก่อสร้างกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทของอบจ.ตรังถูกปล่อยทิ้งเช่นกันเช่นเดียวกับอาคารที่คาดว่าจะใช้รองรับนักท่องเที่ยววันนี้ถูกปิดสนิทเพราะทำเลของท่าเรือที่อยู่ลึกเข้ามามากกว่าท่าเรือปากเมงที่เพิ่งถูกพัฒนาไปด้วยงบประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านบาททำให้ท่าเรือแห่งนี้ค่อยๆเสื่อมโทรมลง ท่าเรือตาเซะงบประมาณก่อสร้างสิบห้าล้านบาทก็เป็นท่าเรืออีกแห่งหนึ่งที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมระบบสาธารณูปโภคถูกปล่อยทิ้งห้องน้ำห้องเก็บค่าจอดเรือล้วนชำรุด วันนี้ชาวบ้านต่อไฟฟ้ามาใช้กันเองเพื่อป้องกันการขโมยทรัพย์สินบนเรือ
ไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรสักอย่าง ไม่มีเลย
อยากให้เขาปรับปรุงเหมือนคือมันจะคอยเข้ามาปรับปรุง
ก็อยากให้เป็นเป็นท่าเรือแต่มีเรือโดยสารวิ่งเพราะถ้าเกิดว่ามีเรือโดยสารวิ่งคนก็เยอะ คนก็มากกัน พูดไงว่า ความเป็นอยู่ของชาวบ้านมันก็ดีขึ้นนะ
ท่าเรือทั้งสามแห่งถูกก่อสร้างในสมัยของนายกิจหลีกภัยเป็นนายกอบจ.ตรังโดยนายบุญเล้งโลสถาพรพิพิธนายกอบจ.คนปัจจุบันเห็นว่าทางอบจ.ไม่ได้นิ่งนอนใจโดยท่าเรือนาเกลือเตรียมของงบจากกรมเจ้าท่าเพื่อขยายร่องน้ำให้ลึกเพิ่มขึ้นอีกสองเมตรระยะทางแปดร้อยเมตรเพื่อรองรับเรือขนาดใหญ่ ห้าพัน ตันกรอสขึ้นไปและเบื้องต้นได้หารือกับเครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อลดผลกระทบจากการขุดลอกโดยได้เตรียมพื้นที่สำหรับทิ้งดินที่ขุดลอกไว้แล้วและเตรียมจัดหาบุคคลที่มีความสามารถในการบริหารจัดการท่าเรือ ส่วนท่าเรือคลองสนจะพัฒนาต่อให้เป็นที่ค้าขายและหาผู้เช่าขณะที่ท่าเรือตาเซะก็จะเข้าไปปรับปรุงเพื่อใช้เป็นท่าเรือในการเดินทางไปมาของชาวบ้านบนเกาะสุกร
ขุดลงไปสองเมตรอันนี้ต้องขุด ถ้าเรานับหนึ่งตัวนี้ไม่ได้ <coughs> เราก็ไปได้แต่ว่าไปแบบ ไปแบบไม่ work แต่ถ้าเราขุดได้ลงสักสองเมตรเนี่ย ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ทองมันเป็นเพชรเลย
อย่างสมบูรณ์ ฉะนั้นของ
ขณะที่ประธานชมรมตรังต้านโกงแย้งว่าการพัฒนาท่าเรือคลองสนอาจเป็นเรื่องยากเพราะมีท่าเรือปากเมงที่เพิ่งได้รับการพัฒนาอยู่ใกล้กันและมีทำเลที่ได้เปรียบกว่าส่วนท่าเรือตาเซะเห็นสมควรให้เข้าไปปรับปรุงโดยเฉพาะบันไดที่ขึ้นลงที่ควรใช้ในรูปแบบโป๊ะแต่ท่าเรือนาเกลืออาจเป็นเรื่องยากหากอบจ.ไม่สามารถหาบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญจริงมาบริหารงานและทำเลของท่าเรือที่ไกลกว่าท่าเรือเอกชนจึงอาจต้องมีแรงจูงใจอื่นเช่นการลดค่าธรรมเนียมให้ผู้ประกอบการเพื่อดึงดูด
แม้ว่าจะมีการวางแผนที่จะปรับปรุงหน้าท่าให้ดีขึ้น มีการขุดลอกร่องน้ำให้ลึกขึ้นก็จริงอยู่ แต่ถ้าไม่มีตัวบุคคลที่เข้าไปดูแลบริหารจัดการที่อย่างที่เรียกว่าสามารถทำให้ ขับเคลื่อนไปได้ในเชิงธุรกิจ ก็คงจะยากที่จะเอาท่าเรือนาเกลือนี้มาพัฒนาแล้วก็ใช้บริหารให้คุ้มค่ากับการลงทุน
การถูกทิ้งร้างของท่าเรือสามแห่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังโดยเฉพาะท่าเรือนาเกลือซึ่งได้สอบสวนพยานแล้วเสร็จและเตรียมสำรวจสำนวนคดีเพื่อพิจารณาว่าจะชี้มูลความผิดหรือไม่โดยเฉพาะประเด็นการจัดซื้อที่ดินที่สูงกว่าความเป็นจริงเพราะราคาประเมินในขณะนั้นอยู่ที่ประมาณไร่ละ สี่หมื่น บาทแต่ราคาที่อบจ.จัดซื้อกลับสูงประมาณไร่ละ สี่ถึงห้า แสนบาทและแม้โครงการจะไม่ประสบความสำเร็จแต่กลับซื้อที่ดินเพิ่มเพื่อทำถนนสี่เลนรวมถึงความผิดปกติในการบริหารท่าเรือที่อาจขัดต่อกฎหมายบางข้อ TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน